ມື້ນີ້ຈະພາມາເບິ່ງອັນນ້ຳ ຂອງ
ເຝົ້າ เทื่อหนึ่งเฝ้าค่อยลุค่อยบอนก่อน
ມາອິນຫານ້ຳຂອງ ມາເບິ່งທຳມະຊາດເນາະມື້ນີ້ເນາະ ແດດຮ້ອນກາຢູ່ບ້ານ
ลิ้นคำ
ເພິ່ນຫຼິ້ນເງິນຫຼິ້ນຄຳ ລາຍເຈົ້າເຫັນທางพูนก็แม่นลายลาว หรือว่าประเทศลาว สปป.ลาวแหละ ລົດແລ່ນຂີ້ຝຸ່ນກຸ້ມໄປນີ້ນະ
ไม่รู้จะเอาบันได
ໃນປ້າວອນ ປ້າວອນກໍຍ່າງໄປຫັ້ນໂລະມົງຂຸດຄຳ The gold ວ່າຊັ້ນ ພາສາຝຣັ່ງເນາະ ຄຳນະ ນະ ປ້າວອນຢືນຢູ່ພຸ້ນເນາະ
มาลิ้นบากมาลิ้นคำ พูนไม่เท่าหุ่นมาลิ้นลำเพิ่นพี่น้องไล่คนเป็นตัวเองได้ให้หุ่นเอียนเลย
ແລ້ວກໍປ້າສຸກກັບນ້ອງປານີ ສາວສວຍປະຈຳບ້ານເຕີ ຄຸນແມ່ເຖົ້າອຽນ ໂອ້ ຢູ່ທາງໄກພຸ້ນ ໂອ້ ໄປທາງເໜືອພຸ້ນແຫຼະ. ການເຟືອຍຄຳຄືການຂຸດຄຳເນາະ ນີ້ຍ່າງໄປເບິ່ງມໍ່ໆ ເຟືອຍເດີ ຂຸດເອົາເດີ ນີ້ມັນແດດຮ້ອນ. ນາງຂັນກໍມາໄດ້ມື້ນີ້ ຢູ່ພຸ້ນ. ເຈົ້າສອງຄົນນີ້ມີໄດ້ເປັນໝື່ນແລ້ວ ມານີ້ບໍ່ຮອດ 10 ມື້ເທື່ອ ມາເຟືອຍຄຳ. ອຸປະກອນການຂຸດຄຳສຳລັບບ້ານນອກເຮົາກໍຈະມີກະໂຫຼງ ຫຼືວ່າຄຸແຫຼະ ແລ້ວກໍລົດຈົກນ້ອຍ ຈອງເກົ່າແຫຼະ ຂູດ ແລ້ວກໍມີເອົາຈົກບັງຫີນ ອັນຕັກມາຫີນນີ້ແຫຼະ ຕັກມາເຫັນເມັດຄຳ ແລ້ວກໍເອົາໃສ່ນ້ຳໂປ້ ຫຼືວ່າກະໂຫຼງ ພາສາໄທວ່າແລ້ວວ່າກະໂຫຼງນີ້ ແລ້ວກໍເອົາໄປລົງນ້ຳໃສ່ແອ່ງນີ້ ເຂົາເຈົ້າເຮັດນັ້ນ. ມີວິທີການທີ່ຈະເອົາດິນອອກ ເອົາຫີນອອກ ເອົາຊາຍອອກຈາກຄຳ. ຕົວບ້າງທຳດ້ວຍໄມ້ເດ້ນະ ລາຄາ 2,000 ກວ່າບາດ. ຢູ່ມໍມີຄົນງານໜຶ່ງບໍ່ໄດ້ເດືອດຮ້ອນບາດ. ແລ້ວກໍຈະນຳມາຫາປ້າວອນຂຸດມົ້ງຄຳ. ລາວຈວບໝ່ອງຂຸດຄຳແລ້ວ. <coughs> ຍ່າງມານຳຕາຝັ່ງນ້ຳຂອງເນາະນີ້ ນ້ຳຂອງໄຫຼລິນເຢັນ ຊື່ນໃຈ.
ไปเรื่อยที่นี่ เอาให้คลิปอะไร
เอ้จบประวัติละ ประวัติกำลังขุดคำอยู่นี่ ขุดน้ำฟังน้ำคลองเป็นปลาเป็นหยังเหลวเป็นปลามันหินใหญ่แดง
อันคำนี้ภาษาหาง่ายๆเด้นี่ อัน ขี้ใส่ละลากับบ่มีเขาต้องเอาอันบอนที่มันมีขี้ดินแดงเพิ่นฮ้องมักหินแห่
มันหินแห่
ต้องเอาแห่จกตามลืบมื้อนี้แหละ
ขุดยากขุดสาร
มันเฮ็ดออกมา หายากคือคำนั่นแหละ แล้วบ่ใช่ว่าสิได้ง่ายๆเด้
คำก็คือท้องโลยากโลซาเนี่ย ประวัติดุมันสุด
มันทุกข์ย้อนยากนี่ล่ะ
วันนี้ได้จากหุ่นเนี่ยประวัติเลย
โอ้ยบ่ฮู้แล้ว
ลุงคนก็อยากข้าม
ยังมาฮอดหุ่น
ไปเที่ยวไรเหล่าได้นี่เหรอข้ามหมดหรอ นี่มึงประวัติขุดไหม อุปกรณ์คือว่ามีกระโหลกมีอันเคาะอันจก ติดนี่เนาะ
กระโปรงมะพร้าวคาดเลยคือโปะมะพร้าว ตักใส่กระโหลง คือมันเต็มซ่องกระโหลง ที่ใส่ข้าวๆแท้กับบ่มีนี่มันต้อง มีขี้แห่แดงๆนี่
ก็ห้องแห่หนัก แห่หนักจะอยู่ทางลุ่ม แห่เรื่องแห่แดง จะปนคำน้อยๆ ถ้าเป็นทรายแท้ก็จะทางเทงเนาะมันเบาเป็นเม็ด
พุ่นน่ะขุดหมดแล้วนะ บ่มีบ่อนเอาแล้ว มันเป็นมึงหินใหญ่ออกบ่ได้ มันเป็นมึงหินใหญ่เพราะเอาจนเกลี้ยงหมด
จะได้ก็เคาะคูดรูดเล่มแหละเพราะว่าพี่น้องมาไล่ จกออกมาได้เป็นหินมะพร้าวแล้วเนาะไหน
หายาก หายากปันคำ พอกัน เอาไปปั่นปั่นไปเลยคลายคำเขาก็จะ นางคัน
โน่นางขั้นก็คุยเฟือยหินเฟือยทรายเนาะโคลดโคลดเนาะ นางขั้นขึ้นผักตะลุ่มออกแล้วแน่ นี่เพิ่นมาจกจกหินกับ
ค่าจ้างเลยเนาะ จกปู
หินกับเอื้อยเพิ่น ป้าวอนนี่เป็นเอื้อยเพิ่น มานำกันแน่มึงป้าวอนเพิ่นจะเฟือยหินเฟือยทรายแล้ว มีการ เอาขี้ทรายลงใส่แอ่งไม้นั่นแหละแอ่งไม้นะเขาฮ้องว่า
บ้าง
บางเนาะ บางนี่ทำจากไม้ตอนเยอะๆมาเจาะเป็นองค์โลง โดยศาลานี่จะอยู่ประเทศลาวเท่านั้นแหละมันจะสั่งเฮ็ด เขาจะได้
ตาในห้องกันเด้อห้องมันไม่ออก หายใจไปนี่
เห็นแท้
ปัดให้เบิ่ง โอ้ยเย็นเลย
นะป้าวอนฟูมน้ำแล้วมื้อนี้อากาศร้อนแน่เพิ่นหาเรื่องมา น้ำคลอง
มาทุกปีและยามนี้ถ้าน้ำแห้ง
บางคนไทยเสียยามมะเพือกหุ่งแล้วแล้วนี่อันนี้ มาทุกปีมา 4-5 ปีแล้ว ปีนี้มาล่านิดนึง
มันหมดที่แทงเนาะมีวันเอา
มีเป็นผ้ามหิเหรอ โลยาคือคำแต่แท้อยู่สุนสุนเจ็บตีนเจ็บมือหมดแหละเนาะ พอจะได้
ก่อนมีบ่เอาไปเลยมันนะปีนี้น้ำบ่แห้ง
ตามหลักน้ำคลองจะแห้งกว่านี้โอ้นี่น้ำคลอง น้ำขึ้นน้ำลงแล้วบ่แน่บ่นอนคือสมัยก่อนแล้วมันบ่มีเขื่อนจีนจัดกันอยู่ ทางหัวพุ่น ได้จากบางแล้วประวัติเลยมาเนี่ย
โอ้ยหมดมือนี่นับบ่ได้เลย
ในวิธีการเพิ่นเจียนตัวเอาน้ำออกขี้เปื้อออกแน่ ตัวบางอยู่มุนออกขี้เปื้อขี้ทรายขี้แห่ออกจากเดียวกันน้ำไหลของน้ำคลองแหละ
ต้องเขย่าสิก่อนเพราะคำมันหนักให้มันลงก้น
ว่าฮอนคำร่อนทองแหละฮอนคำแหละ
ฮอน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 คืออันคำมัน ลงพื้น คำมันหนักแล้ว
นางขั้นก็ได้ล่าอยู่นางขั้นมาเนี่ย นางขั้นก็ขุดคลอดคลอดบ่ยอมกันปานนี้
โอ้ยเอากระโหลกเดียวนี่พอแล้ว
อาวุธลับมันก็แม่นอันนั้นก็ มันกระเปาะ กับเสียม
นี่
มันกระเปาะ <laughs> กะลามะพร้าวแหละ โบะโพลูกกระพาครึ่งตะบ้านหนึ่งเพื่อเอามาจก นั่น
ปีนั้นได้แว่นอันหนึ่งไปตีแว่น
แหน่ปีแล้ว หลังขั้นได้แว่นเสมืออันหนึ่งเลยฮะ
ห้ามือได้แว่นอันหนึ่งไปตีแว่น
ถือว่าได้เว้ยได้4-5 มือได้แว่นเป็นวงเลย
นี่บ่มีแล้วนะบ่มี หม้อพี่แม่จะได้เห็นที่ถูกไหม
เอาละ พอถึงขั้นตอนสุดท้ายแล้วย่างไปมุงมอ
ต้องใช้ของพ่อมีคือไทยมี
ใส่ขี้ปึกมันเนาะก่อนจะจวบคำเพิ่นฮ้องว่าขี้ปึกก่อน ย่างเข้ามาเบิ่งมอ แน่
ถ้าบ่มีขี้ดำๆนี่ก็คือบ่มีคำถ้าบ่มีขี้ปึกนี่ก็คือบ่มีคำ ถ้าเป็นลิ้นมันถ้าบ่มีขี้ปึกนี่คือมันบ่มีคำ
โอ้ยขุดมือก็จะได้มอก เม็ดข้าวสารนี่แหละ มันจวบไส้ทองไส้คำ
จวบไส้มันกระทึกลาย
เพราะว่าฟังทางเฮานี้มันสั้นแด่เนี่ยเดี๋ยวนี้เขาเจ้าสลบแต่ฟัง หมดแล้วบอลจกบอลลิ้นก็บ่มี
ใช่ไก่บ่ต้องมันเห็นคำเพราะมันมี
คือมันจะ
กำลังจะเห็น
มันบ่ทึก
มันไอ้มอมันจะเห็นไหม
เห็นโอ้สวัสดีไว้นี่คำ เนี่ย เอ๊ะ
นี่ดูนี่ดูเม็ดคำเนาะ
เริ่มแล้วเริ่มแหละสีทอง
ดูสีทอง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 นี่เนาะ เห็นบ่
คือบ่เห็นบ่
นี่ มันจะสะท้อน
เห็นบ่คน
เห็นโอ
อันนี้แหละกัวจีไดเนาะอันนี้แหละคือคำ เม็ดน้อยๆเสียสะท้อนนี่เราจะเอาบ่าจับเอาตึมบ้านหนึ่ง ก็ใส่นี่ไว้
ใส่กอกไปบ้านไปเฮ็ดอยู่บ้านมันจะเป็นหนึ่ง
บ่ได้เฮ็ดอยู่บ้านเฮ็ดอยู่นี่แหละ
น่ะ หมอก็เนาะ ว่าทางเหนือมันก็จะเป็นพี่น้องเขาแหละบ่เนาะจกคำทางเหนือมัน
เป็นขั้นปั้นเลย มันมีไล่แล้วเรื่องเยอะเรื่องเยอะนี่ก็มีเลย
มันก็หายาก
บัดอีเอาคำลงก่อน
อันนี้หลังขั้นกำลังปั้นอยู่ปลาย่า อากาศร้อนเนาะลุมน้ำเย็นเนาะที่หัวถึงร้อน
นี่ก็ต้นไผ่บ่ฮ้อนแหละ
ฉะนั้นเขามาน้ำอยู่ลุ่มบนนี้ใครอยู่ลุ่มบน
หาดลุ่มพุ่นเพ่งทีลิ้นแล้วลิ้นตึมซิมี มันลิ้นไทยคิด เจ้าอ้อลุ่มเทียมโตเบอร์มา
อ้าวยังมันยากกินข้าว
อันนี้คือคำนางคัน <laughs> มันเลื่อมๆยังไม่เห็นแต่ขี้ปึกมันอัน มันบ่สะท้อนแสงมันบ่เห็น
คำ
มีเลื่อมๆน้อยๆลงนี่มันไปตามแขนนี่แหละ มันห้องคำไห้เนี่ยเห็นเลื่อมมอบๆแมบๆนั่นน่ะ
มันก็ไล่แล้ววันนี้นี่ดู นี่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 เห็นอันนี้นี่ละนี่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 เรื่องนี่ นี่เห็นบ่ นี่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 
เออ
นี่ มันหลงบ่งามซื่อ
ถ้าบ่มีขี้ปึกนี่ก็คือว่าอัน บ่มีคำ
นี่
เอาสะถ้วยนี่ไว้บ่ดึงเอาบาดจับ วันนี้การ แรงแล้ววันนี้4 โมงป่ายเราจะกลับบ้านแล้วอันนี้ก็เอามาโลเซอร์บาง ที่ลิ้นหมดมือนะได้เท่านี้แหละ
เพิ่นฮ้องว่าวิธีการจังเนี่ย
จันขำไล่ขำยังห้องก็คือกันแต่ละบาน
หวง
ห่วงคำ
วิธีการเอาคำ
วิธีการเอาคำจะเม็ด น้อยๆคืออัน เห็นนั่นแหละ
แล้วบ่ามาจับเอาตุ้ม
มันนี่ก็เอาบ่ามาจับเอาตึมบ้านนึง
บ่าก็คือสั้นปลาลอด
บ่าแม่สั้นปลาลอด
สั้นปลาลอดนึกถึงมือเนอะ
เบิ่งไปคนเบิ่งโมโมแม่บ่า
บ่าคือสั้นปลาลอดนั่นแหละ
บ่านี่ก็คือ เขาต้องเอาใส่ขวดแล้วก็เอาน้ำเลี้ยงไว้ตึมบ่ซันถ้ามันฮ้อนมันก็ระเหยแหละ สั้นปลาลอดนั่นแหละ
เอาแต่ซ่ามานี่
ซื้อจากเมืองลาวคนก็บ่ว่าเพิ่นเอาใส่มาคือกัน อุ้ย
เดี๋ยวนี้เอาไปที่หนอง
เบิ่งอีปันคือเบิ่งคำ นี่ก็ยังมีอยู่นี่มันมีคำอยู่ในนี้
ตัวปลาลอดก็คือตัวจับท้องแหละ
น้องมันตกหนึ่งคำอยู่ไหน อันนี้แหละที่มันจับคำเขาก็จะเอามาห่นเข้ากันสิ ถ้ามีคำอยู่บนได้ ปลาลอดนี่ก็จะจับหมดเลยเราก็เอาผ้าปันเอา วันนี้เขาก็จะบ่เห็นคำแล้วก็บ่เห็นปลาลอดมันจะไล่จับคำอยู่ไหนนี่เขาก็เขย่าเขย่าสิ บูว่าได้น้อยได้หลายมกได้เขาจะเอาผ้าปันเบิ่ง
อ๋อคำจะติด กับปลาลอดท่านเนาะ
คำปลาลอดมันจะอมคำเลย
เป็นก้อนมันซะ มีขี้ใส่ก็พอมันหิ้งก็พอมัน
ปลาลอดจะไล่จับคำอยู่ไหนนี่ หมดมือกับพวกอะไรไปหมอกเม็ดข้าวสารนี่แหละ
บ่จวบใส่แลเพิ่นใส่ท้อง
น้ำมันบ่แห้งปีนี้
นำบ่แห้งนำขึ้น
แห้งอันแห้งลงไปคำก็แห้งมี
นี่ก็เป็นวิถีชีวิตของคนบ้านนอกเขาเป็นอย่างหนึ่ง มันบ่มัน เนาะ
พอเราจะเฮ็ดขึ้น
นี่มาเบิ่งปลาบ่อน เอาน้ำบา เอาน้ำบา
ที่เอาบ่าใส่เราบัดนี้เราเอาอันนี้ออกแล้ว
จันคำซั่นซะ ใส่น้ำเป็นหลักมันซะอินคำมีเงินคำเนี่ย
อันนี้คืออัน จะเอาบ่าออกจากคำจากอันขี้ปึกนี่
นี่บ่าลงน้ำละ
บ่า
นี่
คำอยู่ไหนนี่ก็จะบ่มีแล้วบัดนี้นะ
อ๋อติดเป็นน้ำบ่าหมดละ
นี่น้ำบา
หลายอย่างเลยเนี่ย
เนี่ยก็จะเบิ่งว่าบ้ามันกินเลืออยู่นี่มอกได้
ธรรมดานะ
เราก็ต้องเฮ็ดจังซี่เอาอันขี้คำนี้ออกว่าจะมีคำเลืออยู่บ่ล้างเบิ่ง บ่มีละ บ้าอมไปหมดละ
คนจะฮักก็ม่วนเด้ คนจะบ่หุ้มก็บ่ฮักบ่แพงก็ฮ้อน แดดก็ฮ้อน แต่ก็บ่เป็นหยังเนาะได้คำหาเงินหาคำก็ยากมาซี่แหละ
บ่าเลืออยู่นี่อยู่บ่าบ่หมดเถื่อ
บ่บ่หมดเทื่อ
บ่าบ่หมดเถื่อ ก็ยังบ่หมดเถื่อก้นน้อยกัน บ่ามันอมคำแล้วมันก็หนักมันก็อยู่ก้นนี่แหละ
บ่าเนี่ยขาวๆอยู่ในน้ำ ข้าว
ลาวห้องบ้าไทยห้องตลอดนี่ก็
มันรอดมัน สั้นปลารอดนั่นแหละจับทอง ขาวๆน่ะนี่นะ มีทองอยู่ในหั้นในหนึ่ง ขั้น
ไข่หมูหม้อไม่สุกนะคะ
ขั้นมันกำลังเฟื่อยคำ